วันนี้ก็วันที่ 10 พฤษภาคมแล้วนะครับผมเหลือเพียง 5 วันเท่านั้นที่เราจะได้ลุ้นเงินรางวัล สูงสุดในประวัติการถึง 111 ล้านบาท จากธนาคารออมสินนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นจำนวนเงินที่เยอะมากๆ และเขาก็เคลมไว้เลยว่า ตั้งแต่มีสลากออมสินมาเนี่ย ครั้งนี้ถือว่าเป็นรางวัลที่ใหญ่ที่สุดเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นวันนี้แทนจะมาสอนป้าๆน้าๆเนี่ยเข้าไปกดซื้อสลากออมสินนะครับผมรวมถึงเพื่อนๆผู้พิการทางการมองเห็นหรือว่าเพื่อนคนตาบอดเหมือนแทนด้วยนะ เพราะว่าวันนี้แทนจะใช้ระบบอ่านจอภาพในการซื้อสลากออมสิน พูดง่ายๆได้เลยว่าถึงมองไม่เห็นก็สามารถลุ้นโชคเงินล้านได้นะครับผม เอาล่ะ ไม่รอช้าก่อนรับชมรบกวนกดถูกใจคนละ1ไลค์กดแชร์และใครที่ยังไม่ได้ติดตามช่องแทนเดย์นะครับผม อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแทนด้วยนะครับ พร้อมแล้วไปเข้าแอปกันเลย
อันนี้พอเราเข้ามาหน้าแอป mymo เรียบร้อยแล้วลักษณะมันจะเป็นแบบนี้นะครับผม ก็ เดี๋ยวเราเลื่อนไปตรงสลากออนไลน์เนาะมันจะมีเขียนไว้เลยนะครับผมก็เข้าง่ายมาก
คุณไม่มีรายการเมนูสลากดิจิทัล
นี่นะครับ ไม่รู้ได้ยินเสียงว่าสลากดิจิตอลนะ
ประกาศสลากดิจิทัล
ก็ double click เข้าไปนะครับสำหรับเพื่อนคนตาบอดเนาะเข้าไปเลย
สลากบัญชีหลัก ไม่ให้เลือกปุ่ม
เสร็จแล้วทีนี้เนี่ยพอเราเข้ามาถึงหน้านี้เนาะเราก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะซื้อจาก บัญชีไหนแต่จริงๆมันจะรันไว้อัตโนมัติแล้วแหละว่าเรามีบัญชีหลักเป็นบัญชีอะไรนะครับผมแล้วเราก็ เนี่ยมีจำนวนเงินอยู่แล้วเราก็เลือกไอ้ตัวนี้แล้วก็กดซื้อนะครับผม
ไม่มีรายการ
ไม่มีรายการ
รายการเดือนบัญชีปุ่มสลากศูนย์ตั้งค่า ประวัติการข้อมูลผลิตซื้อสลาก
กดซื้อสลากนะครับผมตรงแถบเมนูเนาะกดเข้าไป
ซื้อสัตว์ 4001 xx สลากดิจิทัลหัวข้อ
และทีเนี้ยมันจะมีขึ้นมา
ซื้อ รายละเอียดสลากดิจิทัลไอคอนคานโซ
มันจะมีขึ้นมา2อันเนาะก็คือตัวสลากดิจิตอลตัวนี้นะครับผม1ปีเนาะ
สลากดิจิทัล1ปี งวดที่ 604 มูลค่าหน่วยละ
เนี่ยนะครับ งวดที่604เนาะ
100.00 บาท
หน่วยละ100เราก็กดปุ่มซื้อได้เลยนะครับผม
ไอคอนคานสลากดิจิทัลหัวข้อ
เดี๋ยวแทนขอฟังอีกที
ไอคอนคานสลากดิจิทัล1ปี งวดที่ 604 รายละเอียดเพิ่มเติม
รายละเอียดก็คือเรารู้อยู่แล้วแหละเราก็
ซื้อ
กดซื้อนะครับปึ๊บ
ซื้อ โอนเงิน หัวข้อ
มันก็จะเข้ามาสู่หน้าบัญชีนี้เนาะ เราก็กรอกเข้าไปนะครับผม
0.00 จำนวนเงิน 4,001 0.0 สลากดิจิทัล ถึง บัญชีหลัก 0204 1000.00
ก็ตอนนี้แทนมีเงินอยู่ 1,000 บาทนะ เราก็ จะต้องส่งไอตัวนี้เข้าไปใน ตัว บัญชีสลากดิจิตอลนะครับผม
0.00 ช่องป้อนข้อจำนวนเงิน
เราก็ใส่ไป
0.00 เลือกจำนวนเงิน
1 เลือกจำนวนเงินนะ
10,000 ปุ่ม
จะบอกว่าถ้าเราซื้อในตัวแอปพลิเคชัน mymo เราจะซื้อขั้นต่ำได้ตั้งแต่ 1,000 บาทขึ้นไป แล้วก็ บวกขึ้นทีละ100นะครับผม แต่ถ้าเราไปที่หน้าธนาคารอ่ะ เราจะซื้อได้ขั้นต่ำก็คือ100ก็คือสามารถลุ้นโชคได้เลยนะครับผม แต่วันนี้คือข้อแตกต่างเนาะ เพราะฉะนั้นก็คือคุณนานาป้าๆเพื่อนๆคนตาบอดจะต้องมีเงินขั้นต่ำ 1,000 นะครับในการฝากเข้าไปเนาะ
10,000 ปุ่ม 50,000 100,000 5 1 5,000 1,000 ปุ่ม
เนี่ยเราก็จะเลือกขั้นต่ำสุดนะครับ
เลือกจำนวนเงิน 1,000 ปุ่ม
1,000 ปึ๊บ
1,000.00 ช่องป้อนข้อความแท็ก เพิ่มแท็ก แท็กที่เคยใช้ ซื้อสลาก
แทนก็จะเลือกแท็กเป็นซื้อสลากนะครับผมเราจะได้จำได้จะบอกว่าครั้งนี้ก็เป็นแบบการใช้
ซื้อสลาก ซื้อสลากให้ลูก
mymo ครั้งแรกเหมือนกันนะครับ
ออมเงิน ซื้อสลากให้ออมลงทุน ออมเงิน ซื้อออมเงิน
ออมเงินนะ เลือกเป็นออมเงินนะครับ
ออมเงิน
แล้วก็
ลงทุน
ซื้อสลากให้ลูกไม่น่าใช่ยังไม่มีลูกนะครับ
ยืนยันเพื่อส่ง ยืนยันเพื่อส่ง
ยืนยันเพื่อส่งนะครับปึ๊บ
ยืนยันเพื่อจำนวนเงิน ยืนยันข้อไอคอนเอลไอคอนเอโร่เลฟ
อ๋อเขาให้ตรวจสอบอีกรอบนะ
ย้อน จำนวนหน่วย 10
นี่นะครับจำนวนหน่วย10
ยืนยันปุ่ม
แล้วเสร็จแล้วเราก็กดยืนยัน
ยืนยันปุ่ม 10 ยืนยันปุ่ม
ยืนยันปึ๊บ
จำนวนเงิน 1,000.0.00 ค่าธรรมเนียม
0.00 ค่าธรรมเนียม
รหัสอ้างอิง 6 วันที่จาก วัดธนาคารออก02 ถึงวัดธนาคาร 4,001 ฝากสลากดิจิทัล 1 ปี
ก็อันนี้ก็คือจะเป็นตัวยืนยันนะครับ
หมายเลขสลาก 604 วันจำนวนหน่วย 10 ยอดเงินคงเหลือ 0.00 แฮชแท็กแฮชเสร็จสิ้นปุ่ม
ยอดเงินส่งเหลือ 0.00 นะครับ ก็กดเสร็จสิ้นเนาะเสร็จสิ้นแล้ว
ไม่ให้เลือกปุ่ม รายการเดินบัญชี สลาก 1 ไม่ให้เลือกปุ่ม สลากดิจิทัล 1 ปี 1,000 วันอังคารที่ 1 3 4 1 4 4 0
นี่มัน ก็อันนี้มันก็จะขึ้นนะครับผมว่า
1 3 4 1 4 4 9 1 ปีเส้นแนวตั้ง
เราซื้อสลากไป 1,000 ทั้งหมด 10 หน่วยเนาะ
งวดที่ 604 ฝากวันที่ 9 พฤษภาคม
ก็อันนี้แทนซื้อณวันที่อัดคลิปก็คือจะเป็นวันที่
2567
9 พฤษภาเนาะแต่คลิปแทน on air คือวันนี้วันที่ 10 พฤษภานะครับผมมันก็จะขึ้นไอตัวประวัติการทำรายการให้นะครับผมก็เนี่ยก็คือตามนี้เลยเนาะมันก็จะขึ้นว่าเราซื้ออะไรไปบ้างนะครับผมซื้อสลากเนี้ยเท่าที่แทนหาข้อมูลมาก็คือดอกเบี้ย
รายการเดินบัญชีปุ่ม
0.36% นะก็คือร้อยละ36สตางค์นะ ก็คือต้องถือครองสลากตัวนี้ฝากอยู่ในระบบอ่ะ1ปีนะครับผมก็จะได้ดอกอัตโนมัติ แต่ถ้าถอนก่อน3เดือนก็คือจะไม่ได้ครบบาทครบสตางค์ 1,000 ที่เราฝากไปนะครับผม แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือถ้าเราถูกรางวัลอื่นเนาะที่ไม่ใช่รางวัลใหญ่111ล้านบาทก็ยังได้รางวัลอื่นด้วยเขาก็จะโอนเข้าบัญชีไอตัวดิจิตอลของเราเลยนะก็ถือว่าสะดวกดีนะครับเป็นการ ลุ้นโชคนะแล้วก็เป็นการออมเงินอีกหนึ่งวิธีที่ ค่อนข้างดีเลยทีเดียวก็อย่างที่บอกเนาะแทนเองก็พิการทางการมองเห็นมองไม่ค่อยเห็นเหมือนกันก็ยังสามารถทำได้แล้วก็ คุณนานาป้าๆหรือว่าเพื่อนคนตาบอดก็น่าจะทำตามได้เพราะว่าไอตัวแอปพลิเคชัน mymo ก็ support สำหรับตัว Screen Reader ด้วยนะโปรแกรมอ่านจอภาพถือว่าเยี่ยมยอดมากเลยทีเดียวนะครับ
หลายคนนะครับรับชมคลิปแทนมาถึงตรงนี้แล้วจะบอกว่าเฮ้ยเราไม่มีแอป mymo แล้วเราจะทำยังไงสามารถทำได้ง่ายๆเปิดบัญชีง่ายๆออนไลน์เลยนะครับผมแต่ต้องเป็นในกรณีที่ยังไม่เคยเปิดบัญชีกับธนาคารออมสินมาก่อนนะครับพูดง่ายๆเลยถ้าเรายังไม่เคยมีบัญชีกับธนาคารออมสินสามารถดาวน์โหลดแอป mymo ไม่ว่าจะเป็นใน Play Store หรือว่า App Store นะครับผม ทำตามขั้นตอนที่บอกแล้วก็เลือกยืนยันตัวตนโดยผ่านแอปธนาคารอื่นๆที่เราเคยลงทะเบียนไว้แค่นี้เองง่ายมากแต่ย้ำ2ข้อสำคัญนะครับผมคือ 1 ต้องกรอกรหัสเบอร์โทรศัพท์นะครับเพื่อรับรหัส OTP ให้ถูกต้องกับ2เนี่ยใส่อีเมลให้ถูกต้องนะครับเพราะเมื่อเราทำ ขั้นตอนการขอเปิดบัญชีอัตโนมัติไม่ใช่อัตโนมัติออนไลน์เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะได้รับอีเมลจากทางธนาคารออมสินนะครับโดยเป็นการแจ้งว่าตอนนี้ธนาคารเนี่ยได้เปิดบัญชีให้ท่านสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะเลขบัญชีเราจะได้บัญชีทั้งหมด2บัญชีนะครับคือบัญชีฝากเงินออมทรัพย์เผื่อเรียกกับ2เนี่ยคือบัญชีสลาก ออนไลน์นะครับแล้วเขาก็จะบอกเลขที่บัญชีอยู่ในอีเมลนั้นนะครับผมเป็นรายละเอียดของเราเรียบร้อยแล้วก็ตรวจสอบความถูกต้องเลยนะครับผมก็ อย่าลืมเอาไปทำการเพราะวันนี้วันที่10แล้วเนาะทางธนาคารออมสินให้เราซื้อสลากได้ถึงวันที่15พฤษภาคมและจะออกรางวัลใหญ่ในวันที่16พฤษภาคมนี้นะครับโอ้ย พูดเร็วลิ้นรัวนนะครับผมยังไงก็ขอให้เพื่อนๆคนตาบอดทุกคนหรือว่านานาป้าๆลองปฏิบัติตามดูได้นะครับผมใครดูมาถึงตรงนี้อย่าลืมกดติดตามช่องของแทนนะเดี๋ยวแทนจะมี playlist การหางานการฝากเงินหรือว่าการหารายได้ออนไลน์นะครับผมด้วยมือถือเครื่องเดียวเหมือนแทนเนี่ยแหละครับอย่าลืมเข้าไปกดติดตามก็ไปย้อนดูในช่องของแทนได้ วันนี้ลาไปก่อนแล้วขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนแล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีกับการลุ้นสลากออมสินด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับเย้